โอ้ ทุกคนก็เป็นผู้บริสุทธิ์ในตาแรกแล้วใช่ไหมล่ะ เราก็เป็นเหมือนกันอืม โอ้ไอไอคนนี้ไม่ได้เป็นแน่ไอ <laughs> ไอตาที่แล้วมันเป็นเว้ย แล้วแล้วมันฆ่าคนไปทั่วเซิร์ฟแล้วก็โดนนายอำเภอฆ่าตายโคตร โคตรเออนึกว่าถือมีดโอ้โหเอ้ย ไอ้ก็ไอไอนั่นเป็นไอไอไอโล้น เบคอนไม่ได้เป็นแน่ อ่าแล้วฆาตกรอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน ไหนวะ ไม่น่ามีนะแล้วว่าเออ โหฆาฆาตกรน่าจะอยู่แถวนู้นแน่เลย เฮ้ย มีดมันปักอะไรลอยฟ้านั่นน่ะ แล้วฆาตกรมาแล้วเหรอ เอาเลย ฆ่าเลยนายอำเภอ วิ่งวิ่งไปซัดกับมันเลย กลัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย นั่นน่ะมันฆ่าเบคอนไปแล้ว ยิงมันเลย เอ้า โยนโคตรแม่นอะปาโคตรแม่นอื้อหือแบบ สามร้อยหกสิบ ไอ คิว เราไม่น่ารอด ไปเลี้ยวปลาไปไปดีดในอำเภอโห รออะไรวะเฮ้ย ฮึบ คิดดีแล้วเหรอ ไม่อยู่ ฆาตกรไม่อยู่ แล้วฆาตกรไปไหนวะฮะ ปาโคตรแม่นเล็งโคตรแม่นอือหือ สามร้อยหกสิบ ไอ คิว เฮ้ยเฮ้ย ใครวะ มันมันโผล่มาจากไหน ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าปลอมตัวมา เออแล้วนั่นไงฆาตกร เฮ้ยไปสู้มันเร็ว ดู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 ในอำเภอดิ เฮ้ยหนีก่อน ในอำเภอมันอยู่ไหนวะเฮ้ย แบบ หืม โดนฆ่า โดนฆ่าจะหมดแล้วน่ะ โอ้โห เฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมา ไปฆ่าเร็วในอำเภอโอ้ย เกือบเกือบโดนอีก ไปฆ่าไปฆ่ามันเออเออเอา ฮะ มันมันฆ่าเราจากทางไหน แปลกแปลกแล้ว ไอ้เกย์ อืมคลิปนี้ไม่น่ามีคนดูเยอะอะ เอาเป็นว่าถ่ายเล่นๆ อืม เบคือคือเราตายหมดเลยเหรอ เฮ้ยเสื้อเท่นี่ซื้อซื้อมาจากไหนวะ แบบหืมอยากซื้อมาบ้างวะ เบคอนไอเบไอเบคอนเถื่อน waiting for your turn นี่ยังไม่ตายหมด ปึ๊บ โอ้มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย เพิ่งรู้นะ มีที่รับตรงนู้น ห้าห้าห้า แล้วเขาชนะเหรอ เอา โอเคชนะแล้วไม่ได้เปิดเสียงเกมนี่หว่าแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยวะ โอเค เอาเป็นว่าเราชนะแหละ เย่ น่า น่าภูมิใจมาก อยากอยากได้เสื้อเองมากเลยอ๋อขอก๊อปได้ปะ มันอยู่ไหนวะเบ ไอเสื้อเบคอนอะ เฮ้ย เอาไป ไปออฟฟิศดิโอโหอะไรวะ ไป ไปเลือกทางนั้นทำไม ห้า แล้วมันมีคนมาขำห้าห้า ปาโคตรแม่นนะขอ ขอนับถือจริงๆ มามีชื่อแปลกๆล่ะ ผู้บริสุทธิ์ ฮะ ใครๆก็เคยเป็น เองไม่น่าได้เป็นสองรอบติดหรอกนะ ไม่งั้นเองจะเป็นคนแบบ สามร้อยห้าสิบ โอ้ย ไปเถอะ มีที่ไหนจุกดีบ้าง อืม ไม่มีที่ไหนแล้วว่ะ ทางมันตันหมดอ่ะ อืม เฮ้ย ไม่ใช่เองแน่นอน เพื่อนเราเราไว้ใจได้ เชื่อเราดิ ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นปะ เฮ้ย ในอันนั้นมันนายอำเภอนี่หว่า ไปเลย <laughs> ไปฆ่ามันเร็วไอ เราก็เราก็เชื่อเว้ยไอ้นั่นมัน อ๋อ ไอ้เกย์ <laughs> นายอำเภอโคตรโง่ อยู่ที่ไหนยิงหมด ออก ไอ้เกย์อ๋อตายเพื่อนเราเราตายเหมือนกันวะ เราอ๋อ โคตรโง่เลย อ๋อแล้วแล้วใครชนะวะเฮ้ย ใครชนะวะ ฮีโร่อ๋อ A I E Z Z V X I E ชนะ แล้วเราไปยิงคนมั่วเฉย โอ้โห ดู ดู ดูกริยาดิ ปึ๊บไปบ้านไปบ้าน เออ ไปเร็ว อืม Murder Mystery มันชอบ ชอบแบบ มันมันชอบ bug อะ บางทีมันมีคนเตะเตะเรากระเด็นออกนอก map แล้วก็ Skibidi อะไรไม่รู้ บริสุทธิ์ ใครๆก็เคยตายเว้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> พอมันมี เหมือนเหมือนทำท่าแกล้งตายอะไปไปไป มีที่ลับไหนบ้างวะ ไม่รู้ที่ลับใน map เอ้า วิกเตอร์อีกละ ดูท่าตายดิ <laughs> ก็ท่าตายแบบ นายอำเภอ โอเคนายอำเภอชนะแน่นอน ต่อไป มันมีแบงค์ธนาคารแล้วก็ออฟฟิศ ที่ทำงานไปไม่เอาที่ทำงาน ไปธนาคาร เออธนาคาร มาดีมาดีเออมาธนาคารให้หมดไอคนนั้นมาคนนั้นมาเอออ่าอ้าวได้นะ ถ้าเราเป็นฆาตกรฆ่าคนแรกตายเลย ไม่ก็ฆ่าคนที่สองคนที่สามไม่ก็คนสุดท้ายแหละ นายอำเภอ มา ฉันรู้ว่าใครเป็น ขอทำนายก่อน เดี๋ยวขอดูกริยาของคนแต่ละคน เฮ้ย จริง โอ้ย ตอนตอนนั้นโคตรตกใจยิงมั่วโอ้โห นายอำเภอตาย ใครมันได้รับผู้สืบทอดวะ ผู้สืบทอด เราอยู่ไหน มันมีคนไปขโมยตู้เซฟแล้วนะแล้วเราจำหน้าฆาตกรไม่ได้ด้วยเออนั่นไงฆาตกรอ่ะ เล่นมั่ว เบคอนเล่นโคตรเก่งอ่ะไปแม่นปืนมาจากไหนวะเฮ้ย แบบฮีโร่ฮีโร่สองตาละไอเนี่ย ยังไงเราก็ชนะนะ เล่นโคตรโง่เลยไป เอ ไอ โอ Lab โคตร แต่แต่แบบนี้มันเออ มันมันแคบเกินอ่ะมีโอกาสโดนโดนซิกไอไอพวกซิกมาฆ่าตายสูง ไป loading map ฆ่านายอำเภอเป็นไงนายอำเภอกลับชาติมาเกิด อ่าเบคอนไม่ได้เป็นแน่ดูจากกิริยา แต่ไอ้นางสาวเป็นหรือเปล่า เฮ้ยเอาไอ้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เอาเบคอนเป็น อ๋ออ๋อแล้วแล้วเบคอน อืม โชว์เซฟเทพสักครั้งไม่ได้เลยเหรอ เราว่าเอาไอ้นี่แหละคนแรกคนแรก เล่นมากี่ครั้งวะเนี่ยอยากถามมันมาก เฮ้ยเอาเอามาเลยข้างหลังอะโอ้ไม่เอาหรอ ไปเอาคนโน้นแทน เฮ้ย อืม เราก็เป็นผู้เล่นสายนั้นเหมือนกันเว้ย ฆาฆาตกรแบบสาย <laughs> สายแบบ เงียบๆอ่ะอันนี้ไม่เงียบละอันนี้ไม่เงียบ อันนี้ไม่เงียบแล้ว <laughs> เออแตก อืม หืมหืม มันศพเราตายเลยเฮ้ยฆ่ามันโอ้มันมันชนะมาหลายตาแล้วเนี่ย เอาเลยเอาเลย มันเล่นมากี่ครั้งเว้ยอีด็อกเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเลเวล what เอาชนะคนทุกคนได้ เกินไป ของขวัญจากป้าข้างบ้าน ไสยศาสตร์โอ๊ยอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันเราจะฆ่าให้ได้แม้เราจะเป็นนายอำเภอ <laughs> เราจะไม่ทำอาชีพสุจริตแล้วเว้ยเอาไอ้นี่แหละคนแรก คนหน้าตบ loading map โหลดนานจังวะ บริสุทธิ์ ได้ปืนมาจะฆ่านั่นให้ตายอ่ะ เฮ้ยอย่าตายคนแรกนะไม่ไม่รอดชีวิตสักตาไอ้ตู่ แปลกนะนั่นน่ะ เบคอนไม่ได้เป็นแน่นอน ไอ้นั่นมีแววนะ มันเหมือนจะล่อลวงทางเพศอะไรสักอย่าง เฮ้ยเพื่อนเองไม่ได้เป็นเว้ย แต่แต่ไอไอไอ้นั่นเป็นแน่นอน เฮ้ยอยากเข้ามาอันนั้นอันนั้นไม่ได้เป็นนะ แต่แต่เราเห็นหน้าฆาตกรไม่ชัด ฮะ ดู อ๋อ นึกว่าศพ <laughs> นึกว่าศพ ถ้าถ้าถ้าศพมันห้อยตรงตรงนั้นนี่โคตรโคตรเกย์ เฮ้ย นั่นอะ ไอ้นั่นมันเป็นเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบคอนเป็น เบคอนกำลังด้อมด้อมมองมองอะไรสักอย่าง เฮ้ยไม่นะ เฮ้ย ทุบไม่มาใช่ไหม ไม่มานะ ถ้าดู โอ้ ชนะละฮึม ใครมันฆ่าตายวะเฮ้ย โหศพเกลื่อน โอเคแล้วเอ้ยนั่นอีกแล้วเหรอฮะ ตึงเกินไปแล้วน่ะ แครอทโจรสลัดเชียอะไรไม่รู้ โอเคมันว่าเซ็งจัด ตอนแรกเราก็ว่าอยู่นะไอเอ็นมันเป็นอะเออ ไม่ง โอ้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวสักวันจะฆ่าเองให้ได้เว้ย เอาชื่อเองมาดิ อีด็อก ถ้าถ้าเจอเองอีกนะฮึม ตึงเกิน ตึงจนไม่มีคนอยากเล่นด้วยอะ เฮ้ย จะเล่นยังไงให้ดูไม่ดีวะเฮ้ย ดี ประมาณว่า ทำไมทุกคนดูกลัวเราแปลกๆวะเฮ้ย เรามีเวลาสองนาทีในการฆ่าทุกคน เล่นเล่นไงดีวะไม่รู้ไม่รู้จะเล่นไงเลย เล่นแปลกๆว่ะ ฮะ เฮ้ยอุ้ยเขารู้แน่นอน <laughs> ไปละ เฮ้ยโยโยโยเพื่อน เอ้ยมันรู้แล้วนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ ทำไมเราดูเล่นกากจังวะเอ้ยเอาเอาไอ้นี่ก่อนเลยเออ อืม ไว้นั่นให้ได้ นายอำเภออยู่ไหนวะ ฮึบ ตอนนี้จบคือเสร็จเลยนะ Honda Toyota Civic สี่สิบแปดวิ โอ้แตกสักทีดิโอ้แม่งเล่นเก่งชิบ โอ้ย แตกโอ้ย ชนะสักทีโอ้ย ใช้เทคนิคแบบเดทเร็วนี่โคตรดี แบบแบบตีซอมตีซอมบี้ทะทะลุโอ้โหโคตรโคตรดีโคตรเก่งกำจัดเจ็ดคนไร้เดียงสา เจ็ดคนไร้เดียงสาโอเคไปแล้วนะทุกคนเอาเป็นว่าเราล้มแชมป์อันดับหนึ่งของที่นี่ได้แล้วแล้วเขาก็ออกไปแล้วด้วย ฮือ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 เออเออเขาไปแล้ว เย้ เขาหืมเซิร์ฟนี้เจอคนเก่งก็หืม ใช้ไม่ได้เลยนะไอ้นั่นน่ะ มันเป็นใครวะอยากรู้มากแม่งขี้แพ้ชิบหายไปละ